นี่อ้วนร่ำรวยนะครับจะพามาดูการยกแผ่นนะฮะ น้ำหนักเกือบ200 โลนะครับ ขึ้นที่สูงโดยไม่ใช้เครนนะครับ ทีมงานช่างกรนะครับ กิโลได้เนี่ย ดูนะครับเราไม่มีเครนนะครับ เป็นการก่อสร้างกันที่แคบนะครับ โดยทีมงานช่างกรนะครับ หมู่บ้านสากร ครับ พวกวัยเก่านะครับ นี่เป็นภูมิปัญญาของช่างนะครับ สมัยก่อน ยังไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับ แผ่นยาว3 เมตร ได้ ดึง ขึ้นไปแล้วนะครับ ต้องใช้เทคนิคนะ ใช้แรงนิดหน่อย ชายหนุ่ม4 คน เหลืออีกหลายแผ่นเลยนะครับ มันเป็นการเทคนิคแบบโบราณนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เห็น สมัยนี้ก็เอารถเครนมานะครับ ยกวางยกวาง อย่างนี้ยกไม่ได้นะครับ มันติดสายไฟนะครับ เอาเครนเข้าไม่ได้ แต่ภูมิปัญญาช่างไทยก็ทำได้ครับ เอาเหลือไม่กี่แผ่นแล้ว